ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาวิเคราะห์งานค่ะ ว่าเวลาที่เราเจอลูกค้าเอางานมาแก้นะคะ เราควรจะวิเคราะห์อะไรบ้าง พี่ตุ๊กก็จะมีกางเกงเนาะที่อยากจะเอามาสอบถามอันว่ามันจะแก้อะไรบ้าง
ค่ะ
จะแก้แบบไหนบ้างอ่ะพี่ตุ๊กคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ว่าจะแก้อะไรบ้าง
พอดีมีพี่ตุ๊กมีกางเกงอยู่ตัวนึงนะคะมันเป็น เป้ามันยานนะคะ เป้ามันลึกเป้ามันยานไป
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาเป้าขึ้น กับเอาเอวลงอ่ะตรงไหนมันจะดีกว่ากันคะครู
โอเค
ถ้าเราแก้ไขอะค่ะ
อ่าฮะโดยปกติอะค่ะพี่ตุ๊กใส่เป็นเอวประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเอวต่ำอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เอวต่ำค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวอันนะคะจะให้เพื่อนๆอะวิเคราะห์งานไปพร้อมกับที่ทำจากตัวพี่ตุ๊กเลยจะได้เห็นว่า
ค่ะ
คำถามที่พี่ตุ๊กถามอันว่าเราจะเก็บเป้าขึ้นจะได้ไหมใช่ไหมคะเดี๋ยวอันขอสาธิตให้กับเพื่อนๆดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ตุ๊กคะอันขออนุญาตพี่ตุ๊กมาตรงกลางจอนิดนึงค่ะโอเคอันขอโทษทีนะคะอันรบกวนพี่ตุ๊กกางขาให้อันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ถอยหลังถอยหลังขึ้น ค่ะ
โอเคแล้วก็อันรบกวนพี่ตุ๊กอะจับตรงเป้าให้หน่อยค่ะว่าอยากจะให้สูงประมาณแค่ไหนอะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ
ประมาณเท่านั้นโอเคอันขอโทษทีนะคะอันขอจับหน่อยโอเคประมาณนี้นะคะอันรบกวนพี่ตุ๊กกางขาให้อันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวอันจะให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะถ้าหากว่าเราค่ะเก็บจากขานะคะเวลาที่เราเก็บอะเราจะเก็บจากขาด้านในใช่ไหมคะสมมตินะคะเราขยับเป้าขึ้นแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อันรบกวนพี่ตุ๊กเอาขาชิดกันหน่อย
เป้ามัน ค่ะ
เห็นไหมคะ
มันก็
พอเราค่ะเอาแบบนี้ปุ๊บพอเราเก็บจากขาด้านในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันจะกลายเป็นเป้ายิ้มเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ออกมาแล้วไม่ค่อยสวยเนาะ
เป้ามันจะยิ้มค่ะใช่ค่ะ
ฉะนั้น นะคะถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้ คำถามแรกที่บอกว่าเก็บเป้าขึ้นแสดงว่าแบบนี้มันไม่ได้แล้วเนาะมันไม่ผ่านโอเค
ค่ะ มันจะไม่สวย
ใช่ฉะนั้นเดี๋ยวเราค่ะจะทำการ
ค่ะ
ให้พี่ตุ๊กลองพับขอบลงมาค่ะ
ค่ะพับขอบลงมา
โอเคพับขอบลงมาเลย
ขอบเอวอะเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่า พอเราพับขอบลงมาปุ๊บเอวมันก็จะต่ำลงมา
ใช่ค่ะ นี่
โอเค เวลาที่เพื่อนๆวิเคราะห์งานก็ทำแบบนี้นะคะ
นี่นะคะ
โอเคอันนี้พี่ตุ๊กพับหรือยังคะ
พับแล้วค่ะนี่ไงตรงขอบหนึ่ง
พับลงมาข้างนอกก็ได้ค่ะ
อะค่ะ
อันนี้พับข้างในหรือข้างนอกอ๋อพับข้างนอกอยู่แล้วโอ้ลายมันเหมือนกัน
ข้าง ใช่ค่ะ
โอเค เพื่อนๆดูตามนะคะ
นี่ค่ะ
ถ้าหากว่าขอบประมาณนี้พี่ตุ๊กโอเคใช่ไหมคะใส่แล้วก็ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ย ใช่ค่ะ
อือหือ
มันพอดีเลยมัน balance กันพอดีอ่ะมันเป้าก็จะไม่ยานไปเท่าไหร่
อ่าฮะ อ่าฮะโอเค
ใช่ค่ะ
ได้ ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการตัดต่อขอบเอวลงมาเนาะเพราะว่ามันตอบโจทย์มากกว่าเป้ามันถูกขยับขึ้นแล้วก็ทรงมันไม่เสียด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะเป้ามันก็จะไม่เป็นเป้ายิ้มได้ใส่มันก็จะโอเคขึ้นฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สรุปแล้วคำถามที่พี่ตุ๊กถามมันว่าจะเก็บจากเป้าขึ้นหรือว่าพับขอบเอวลงอันนี้คือเราจะแก้ในแบบที่
ค่ะ ที่เอาเอวลงค่ะ
ใช่เนาะเรา
ถ้าเป้าขึ้นแล้วมันก็จะเป็นเป้ายิ้มมันจะไม่สวยถ้าเลือกได้ต้อง
อ่าฮะ
ต้องเลือกขอบเอวดีกว่าเนาะครูอันค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ทุกครั้งที่งานแก้ทุกครั้งที่การแก้ไขอะค่ะเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์งานให้กับลูกค้าฟังและลูกค้าก็ลองมองภาพตามมันจะได้เห็นภาพในแบบที่หลังจากแก้มันจะได้ประมาณนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะก่อนการแก้ไขควรจะตกลงกันก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะก็คือเดี๋ยวตัวนี้ คือตัวนี้ค่ะพี่ตุ๊กมันจะเป็นขอบเอวยางเฉยๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราอะแค่เอายางออกแล้วก็พับทบลงมาแล้วก็เอายางใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็แค่เย็บกดเองในการแก้ขอบเอวนะคะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้มาส่วนของ พี่ตุ๊กลองสังเกตดูพอเราอะค่ะเอาขอบเอวลงมาใช่ไหมคะปลายขาดูมัน
ค่ะ อ่ะพอเราเอากรอบเอวลงมาใช่ไหมมันพอดีแล้วอ่ะ
อืม
ช่วงเอวพอดีแล้วกับช่วงเป้าก็จะพอดี balance กันพอดีแล้ว
อ่า
แต่ทีนี้มีคำถามคือพอเราเอาเอวลงปุ๊บขามันก็จะสั้น
อ่า
ขึ้นนะคะครูเราต้องมีวิธีแก้ไขยังไงโห
อ่า เราต้องดูก่อนค่ะว่าตรงปลายขาเนี้ยมันมีผ้าเหลือไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขอดูหน่อย
ขาลงไหม ค่ะ ค่ะ
อันว่าน่าจะเอาลงมาได้อีกสักประมาณสัก2 เซนนะคะพี่ตุ๊กก็ยังพอได้อยู่เนี่ยอันว่าลงมาสัก2 เซนมันจะได้ดูไม่เต๋อเกินไปเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวนะคะพี่ตุ๊กลองอันรบกวนพี่ตุ๊กขยับนิดนึงค่ะขยับถอยหลังนิดนึงเพื่อเพื่อนๆได้เห็นภาพเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เพราะว่าในจออันนะคะคือเพื่อนๆคะอันขอแจ้งนิดนึงเนาะคือด้วยความที่จอโทรศัพท์อันนะคะมันเป็นจอยาวเวลาถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะดูคลิปเนี่ยถ้าหากเราค่ะไม่จิ้มคลิปเข้ามาดูข้างในเนี่ยเราจะเห็นแค่ครึ่งหนึ่งเองฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครดูแล้วจอไม่เต็มนะคะให้กดจิ้มเข้าไปที่วิดีโอนะคะแล้วเราจะเห็นภาพโดยรวมโดยเต็มนะคะโอเคทีนี้ค่ะ
กดจิ้มนะคะทุกคนกดจิ้มแล้วมันก็จะขยายออกมา
ใช่ใช่
ให้เราเห็นเต็มจอเลยค่ะ
ใช่โอเคนะคะก็สำหรับตัวนี้นะคะพี่ตุ๊กเราอะสามารถขยับตรงปลายลงมาได้แต่เท่าที่อันดูนะคะลองสังเกตดูว่า
ค่ะ ค่ะ
อันรู้สึกว่าความกว้างของขาเนี่ย มันดูใหญ่เนาะ
มันใหญ่ไปค่ะ
เดี๋ยว
มันเป็นกระบอกใหญ่แล้วถ้าเราทำให้แบบ
ใช่
slope มาเป็น ให้เหมาะสมกับขาเราเราสามารถทำได้ไหมคะครู
ได้ ปกติพี่ตุ๊กใส่แบบว่าขาเล็กกว่านี้ใช่ไหมคะ
แบบให้ เล็กกว่านี้นิดนึงอะค่ะเล็กให้มัน
ได้
slope ลงมา
โอเค
ให้มันพอดีกับขา
ได้ก็วิธีการนะคะถ้าเกิดว่าเราจะเก็บขาเข้าด้วยเนี่ยเราอ่ะจะต้องเลาะปลายขาลงมาก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นค่ะเราก็เก็บ
ค่ะ ค่ะ
slope ขึ้นมา
ค่ะ
แล้ววิธีการวัดนะคะให้เรานะคะจับจากตัวลูกค้าแบบนี้ได้เลยค่ะจับจากข้างหลังก็ได้ค่ะมันจะได้เห็นภาพโดยรวมว่าหลังจากแก้เนี่ยความกว้างของขาตรงนี้ค่ะมันจะประมาณแค่ไหนแล้วเราค่ะก็วัดเอาขีดจากข้างหลังนะคะแล้วเดี๋ยวตอนแก้เนี่ยเราก็ค่อย
ค่ะ
slope ขึ้นไปพอหลังจาก
ค่ะ
slope ขาให้เล็กลงเสร็จนะคะโค้งริมเสร็จแล้วตรงปลายตรงนี้เราก็แค่พับทบแล้วก็เดินเส้นเย็บเหมือนเดิมแต่ว่าริมมันจะเล็กลงนะคะ
ค่ะ
โอเคก็ประมาณนี้เนาะ
ทีนี้เดี๋ยวถามครูอันหน่อยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันเป็นกางเกงเองยาว กางเกงเอวยางยืด
ยังยืดยังยืดค่ะ
ทีนี้เราสามารถแบบ เราไม่เอายางได้ไหมคะเราไม่เอายางเราคือเราทำขอบเอวธรรมดาที่ใส่
ใส่ซิปหน้า
ตะขอใส่ซิปหน้าค่ะได้ไหม
ได้
ได้ไหมเอ่ย
พี่ตุ๊กคะเมื่อวานนี้อันน่ะทำคลิปวิธีการใส่ซิปหน้าไปอันไม่แน่ใจว่าพี่ตุ๊กได้ดูไหม
ค่ะ ค่ะ พี่ตุ๊กได้ดูแล้วค่ะได้ดูแล้วค่ะก็เลยเนี่ยแหละก็เลยว่า
อ่ะ อยากจะมา
พอเห็นครูอันทำก็เลยแบบอยากจะดัดแปลงเหมือนครูอันทำมั่งว่า
ได้
ของตัวเองจะทำได้ไหมเอาซิปออกแล้วก็
มันทำได้ค่ะพี่ตุ๊กมันทำได้แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องเพิ่มมาคือเราจะต้องทำสาบเพิ่มแค่นั้นเอง
ทำเป็น เอวธรรมดา ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากพี่ตุ๊กย้อนกลับไปดูคลิปที่อันสอนอะ
ค่ะ
สาบอะค่ะมันจะมีสาบอยู่บนล่างถูกต้องปะอันนั้นนะคะคือเราต้องตัดผ้าเสริมเข้าไปเนาะก็ทำได้ค่ะอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นการวิเคราะห์งานเนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
เจอลูกค้าเอามาแก้นะคะเราก็วิเคราะห์งานแบบนี้เนาะให้กับลูกค้าได้เคลียร์ด้วยว่าพอเขาหลังจากแก้เนี่ยคือเขาต้องการแก้อะไรบ้าง
ค่ะ
ส่วนไหนที่มันแก้ได้หรือมันไม่ได้ส่วนไหนที่เราควรจะแนะนำนะคะว่าพอถ้าเกิดแบบลูกค้าใส่แบบนี้มันดูไม่ค่อยสวยเนาะเรามีวิธีการในการแบบแก้แบบไหนให้มันสวยขึ้นแล้วก็แนะนำลูกค้าได้อย่างตัวนี้สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มก็คือ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
เก็บขาขึ้นเนาะก็เวลาที่เรารับลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวอันจะสอนพี่ตุ๊กทำเลยสำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยววิธีการวิเคราะห์งานก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันนะคะพี่ตุ๊กก็เอาวิธีการที่เราคุยกันเผื่อว่าเจอลูกค้าก็เอาไปปรับใช้ได้
ได้ค่ะ เราสามารถแนะนำลูกค้าได้ต่อไปลูกค้าพึงพอใจในการที่เราทำให้
ใช่
เผื่อลูกค้าติดใจได้มาหาเราอีก
ได้เลยค่ะโอเคก็คลิปนี้เท่านี้นะคะเดี๋ยวอันจะไปสอนพี่ตุ๊กทำก่อนโอเคก็คลิปนี้เท่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ